โอเคครับ ต่อไปเป็นด่าน OD-3 นะครับ ซึ่งด่านนี้จะมีตัว S กับตัวละครอีกตัวหนึ่งแถมมาให้นะครับ ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ ขออภัยจริงๆ เดี๋ยวไปอ่านในเกมให้ ครับ
チーム出撃、
แล้วก็จะมีสอนนะครับ ตัวของ
目標まで一直線。
เป็นเหมือนบอมไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ เมื่อวางแล้วมันชาร์จเต็มที่นะครับ ไอตัวนี้เนี่ย เมื่อวางแล้วชาร์จเต็มที่นะครับ มันจะระเบิด เป็นวงกว้างนะครับ ซึ่ง เวลาจะวางคิดดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะระเบิดไอ้กำแพงทรายตรงนี้ของเราด้วยนะครับ เนี่ยไอ้กำแพงทรายนี้เนี่ย นะครับ วางในจุดที่ไม่คิดว่ามันจะระเบิดนะครับ อย่างผมก็แนะนำตรงนี้นะครับ นี่คือระยะของมันนะครับ เมื่อเราวางแล้วมันจะชาร์จระดับหนึ่งก่อนนะครับ แล้วมันก็จะสามารถกดและระเบิดได้นะครับ ซึ่งก็ใช้ดีๆคิดดีๆนะครับ
奴らの魂が見えるぜ。
เริ่มมาวางแฟงตรงนี้ครับ
すぐ私に刈り取られる運命だけどな。
First D report
承知しております。
Q R D P ครับ พัม
Welcome that set.
เริ่มแรกมาไม่ต้องรีบอะไรมากก่อนนะครับ มีดีครับ
よいしょっと。
เหตุผมที่วางผมวางอันเซลตรงนี้นะครับ
治療の準備を。
เพราะว่าอันเซลจะ skill เธอจะเพิ่มระยะนะครับ
指示をお待ちしています。
skill เขาเธอเฮีย
救急箱の
skill เขาจะเพิ่มระยะนะครับ
用意はできています。
เมื่อกดปุ๊บ จะ heal ถึง
Setting up.
S นะครับ
指示をお待ちしています。
ก็เริ่มมาก็
戦
ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ってる時は眠らないんだから。
วางตัวตามผมเลยนะครับ
みんな、
ตรงนี้สำคัญมากนะครับ
私に続け。
ลาวาเป็นตัวหลักเลยในการเคลียร์มอน
そうだ。こ
wave
こだ
แต่ละ wave นะครับ
よ。
เพราะว่ามันระเบิดแล้วมันแบบเยอะมาก เห็นไหมตัวหนอนเนี่ย มันวิ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็เราจะใช้ลาวาเป็นตัวหลักในการเคลียร์นะครับ
何でしょうか。私の目をごまかせると思うな。
เพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้ลาวาตายนะครับ เพราะว่าทางด้านซ้ายมันจะมีไอตัววัวธนูมาหนึ่งตัวนะครับ
みんな、私に続け。
ここだ
ซึ่งมันจะฆ่าลาวาเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าลาวาเคลียร์
よ。
wave แบบ wave มอนรัวๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปตก ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะวางนี่ยังไงครับ ประมาณนี้ก่อนไหม ถ้ามันไม่ระเบิดไอตัวทรายนะครับ คงต้องเอาไป
貫く。
คำนวณแล้วใช้กี่
Ready to go.
skill S ครับ
Target spotted.
ตรงนี้มันจะเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ
ここ
อย่าลนนะครับ
だよ。
เราเปลี่ยนพลัมครับ เป็น Defender
ここです。
แล้วก็วาง เมลันท่าตรงนี้ครับเปลี่ยนแฟง
了解しました。
เป็น
了解。ここだ
Defender ครับ กด skill ครับ
よ。亡霊だってお前を救えないさ。
wave นี้ยังไม่ใช่ wave ที่เยอะที่สุดนะครับ wave ที่เยอะที่สุดก็ประมาณ 30 เนี่ยจะเริ่มมาแล้วนัวมาก
Ready to go.
skill S ครับเคียวมอนฝั่งขวาบนนะครับ
ここにいたのね。
skill มินไนครับ
この月夜を引き
ตรงนี้ระเบิดครับ โอเค ตัวหนอนมันก็จะมาเต็มมากนะครับ
はあ、
จะล้นนะครับ
倒します。
ตรงนี้ วางเผื่อมันหลุดออกไปนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรฟอส
ここにいたのね。
นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะฆ่าลาวาเรานะครับ
早く。
ขอตันมันหน่อย คือ mechanic การโจมตีของ monster เนี่ย เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มันจะโจมตีตัวที่วาง ล่าสุดเสมอนะครับ แต่บางตัวอาจจะแบบ มีความสามารถที่แบบ ตีตัวเลือดน้อยก่อน หรือตีคนละธาตุ อย่างเช่นอีเวนต์ของดัสที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ไอตัวงูนะครับ มันก็จะตีตัวที่ธาตุตรงข้ามกับตัวเองนะครับ ซึ่งมันแพ้ทางกันนะครับ แต่ใน mechanic ปกติทั่วไปเนี่ย ไอมอนพวกนี้เนี่ยจะตีไอตัวที่วางล่าสุดก่อนนะครับ แต่ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับด่าน OD-3 ไปด่าน OD-4 ต่อเลย